สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเปิดไพ่ทายดวงให้กับชาวราศีมีนลัคนามีน เป็นคลิปสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นคลิปครึ่งปีแรก ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างในครึ่งปีแรกนี้ คนราศีมีนสามารถติดตามรับชมและรับฟังได้ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง คุณจะดูแบบลัคนาก็ได้ ถ้าทราบวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วผูกลัคนาอยู่ราศีมีน หรือคุณจะดูแบบราศีก็ได้ใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ชาวราศีมีนเข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดแชร์ ขอคนละหนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งคลิป แชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ หรือคอมเมนต์ส่งพลังบวกให้กันได้ ถ้าสนใจจะดูดวงส่วนตัวกับส้มมะทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ราคาเริ่มต้น สาม คำถาม ห้าสิบเก้า บาท ห้า คำถาม เก้าสิบเก้า บาท ช่วงนี้มีบริการจากผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนรถบัสนำเที่ยวนะคะ ใครสนใจอยากจะเหมารถนะคะ จะเป็นรถตู้ก็ดี รถบัสก็ดี นำเที่ยวทั่วราชอาณาจักร หรือใครที่จะมาเชียงใหม่สนใจทริปไหว้พระหรือจะไปเที่ยวจุดเช็คอินเก๋ๆ ติดต่อส้มมะพยากรณ์ได้ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ในกรณีที่จะดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ แต่ถ้าใครสนใจบริการอื่นๆ เดี๋ยวติดต่อได้ เดี๋ยวแนบข้อความไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สำหรับชาวราศีมีน มันเป็นจังหวะของการก่อร่างสร้างตัวในครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไพ่สิบเหรียญคือไพ่ของมหาเศรษฐี คือไพ่ของความสุขความสำเร็จและความร่ำรวย เพราะฉะนั้นเนี่ยความร่ำรวยเกิดจากการก่อร่างสร้างตัว เกิดจากการได้รับคำแนะนำที่ดี ได้โอกาสที่ดี เหมือนมีคนจะมาชี้ช่องทางชี้แนวทางรวย อาจจะมีในเรื่องของหุ้นส่วนที่จะร่วมลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกัน แล้วจับพลัดจับผลูอยู่ดีๆก็รวยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าไม่ใช่หุ้นส่วน มันเหมือนว่า คุณน่ะจะไปเจอข้อมูลอะไรบางอย่างจากโลกโซเชียล จากสื่อโซเชียลออนไลน์ แล้วเอามาปิ๊งไอเดียทำเป็นอาชีพของคุณ แล้วเผอิญว่ามันฟลุกฟลุกประสบความสำเร็จ หรืออีกประการหนึ่ง ธุรกิจที่เกี่ยวกับการขายของออนไลน์ โดดเด่นเป็นพิเศษ อาจจะสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ ให้กับคุณเป็นกอบเป็นกำก็เป็นได้ พยายามใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์ในครึ่งปีแรกนี้ มีเกณฑ์จะร่ำรวยเงินทอง หรือบางคนที่อยากจะจับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ คุณก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จกับการขายรถขายบ้านขายที่ดิน เป็นนายหน้าผู้ติดต่อเจรจา อาจจะทำเพจใน Facebook อาจจะทำเว็บไซต์ใน Facebook เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลหรือให้บริการให้คำปรึกษา หรือเอาบ้านเอารถเอาที่ดินมาขายธุรกิจอสังหาโดดเด่นมากสำหรับชาวราศีมีน หรือบางท่านบางกรณีมีเกณฑ์จะได้ ขึ้นโรงขึ้นศาลเกี่ยวกับเรื่องของคดีความในเรื่องของมรดก อาจจะเป็นในเรื่องของการแบ่งมรดก หรือมีเรื่องของการฟ้องกัน หรือมีเรื่องของส่วนแบ่งอะไรบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม แล้วคุณจะได้รายได้ทรัพย์สมบัติทรัพย์สินที่ดินมรดก หรือเกี่ยวข้องกับการฟ้องกันแล้วคุณชนะ คดีเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาต่างๆ คุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ หรืออีกนัยยะหนึ่งบางท่านบางกรณี มีเกณฑ์จะได้รับการสนับสนุนจากคนในครอบครัว ในเรื่องของเงินทองรายได้ โดดเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว และ ในเรื่องของมรดก มันเกี่ยวกับเรื่องของเงินก้อนใหญ่ มันเกี่ยวกับหลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวรอรับความเฮงความปัง ความร่ำรวยได้เลย แล้วบางคนบางท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล หรือมีเกณฑ์จะได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างชาติต่างภาษา ใครทำการค้า ใครทำธุรกิจต่างชาติ หรือใครที่ติดต่อกับชาวต่างชาติต่างประเทศ เตรียมตัวรับเงินรับทรัพย์ได้เลย แล้วในครึ่งปีแรกนี้ อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล คนราศีมีนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล หรืออาจจะได้คู่ครองเป็นชาวต่างชาติ เป็นชาวต่างประเทศ ในเรื่องของการ พบรัก หลายคนที่ยังโสด ถ้าไม่สร้างเงื่อนไข ไม่สร้างกฎ ไม่สร้างกติกามากจนเกินไป ถ้าคนราศีมีนไม่เรื่องมาก แล้วก็ไม่เลือกเยอะจนเกินไปนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้เจอความรักจากสื่อโซเชียล มีเกณฑ์จะได้เจอโลกโซเชียล นำพาให้ได้มาเจอกับเศรษฐงเศรษฐี หรืออาจจะเจอคนรวยๆ มีเกณฑ์จะได้คู่รวย ผู้ชายก็อาจจะตกถังข้าวสารก็เป็นได้ ได้คู่ครองที่ดี ผู้หญิงก็อาจจะได้แฟนเป็นเศรษฐี เพราะว่าไพ่สิบเหรียญมันมากับสองไม้เท้าเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องของ การได้คู่จากออนไลน์ หรือได้คู่เป็นชาวต่างชาติหรือต่างประเทศ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้แฟนรวย แต่อีกอันนึงเนี่ยมันจะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่อาจจะยังรู้สึกว่าขัดใจคุณอยู่นิดนึง คุณต้องบอกกับตัวเองนะว่า nobody perfect มันไม่ได้มีใครที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเราก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป แต่ถ้าคิดพิจารณาด้วยเหตุผลแล้ว เฮ้ย มันก็ไม่เสียหายถ้าเราเปิดใจจะลองคบดู คนโสดก็ลองเปิดใจดูก็ได้นะคะ ส่วนในกรณีคนที่จับปลาสองมืออยู่เวลานี้ มันถึงเวลาที่จะต้องเลือกต้องตัดสินใจ ใครที่คบซ้อน ใครที่มีคู่มีคนรักสองคน มีแฟนสองคน ถึงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วนะคะ ว่าจะเอายังไงซ้ายหรือขวา คิดพิจารณาให้ดีว่าคุณจะเอายังไงจะเลือกใคร ใช้ทฤษฎีของการมีเหตุผลนะ ใช้เหตุผลประกอบ อยู่กับใครแล้วมีอนาคต อยู่กับใครแล้วเจริญรุ่งเรืองให้เลือกคนนั้น ส่วนคนที่มีคู่ที่อยู่ไกลกันเนี่ย ตอนนี้ก็อาจจะต้องหมั่นดูแล รักษาเยียวยาหัวใจซึ่งกันและกันโทรหากันบ่อยๆ รายงานตัวกันสักหน่อยนะคะ แล้วอีกอันนึงก็คือไม่ต้องไปกะเกณฑ์ ไม่ต้องไปคาดหวัง หรือไม่ต้องไปตีกรอบ เดี๋ยวมันจะอึดอัดด้วยกันทั้งสองฝ่าย ใครที่อยากจะก่อร่างสร้างตัวสร้างบ้านสร้างอนาคต ปีนี้สำหรับคนราศีมีนที่มีคู่ มีเกณฑ์จะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ หรือบางคนอาจจะมีการกำเนิดสมาชิกใหม่ภายในครอบครัวก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินเงินทองทองขอให้คนราศีมีนน่ะมีระเบียบวินัยในการใช้เงิน แล้วความร่ำรวยจะปรากฏ เรื่องการงานก็ยังมั่นคงอยู่ แต่อาจจะมีเรื่องให้คนราศีมีนต้องคิดหรือตัดสินใจหรือต้องเลือกอะไรบางอย่าง จริงๆการสอบเข้ามหาลัยของน้องๆสบายใจได้เลยสอบติดได้คณะที่สมหวัง แต่อาจจะไกลบ้าน ส่วนคนที่ทำงาน ทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาหรือติดต่อต่างชาติ จะเป็นการธุรกิจท่องเที่ยวก็ได้ หรือจะทำงานเกี่ยวกับกงสุลสถานทูตต่างๆก็ได้ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับพวกอสังหาริมทรัพย์ก็โดดเด่น พวกโป๊กเกอร์ประกันภัยอะไรแบบนี้ก็โดดเด่น หรืองานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมพิพากษาตุลาการงานราชทัณฑ์ต่างๆ หรือจะสอบราชการก็โดดเด่น งานเนี่ยในปีนี้สำหรับชาวราศีมีนจะมีตัวเลือกเข้ามา ทำอะไรก็ได้ที่เราชอบ แล้วก็ทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งที่เราคิดว่ามันส่งผลต่อความมั่นคงกับเราในอนาคต เพราะว่าบางอย่างในกรณีที่เราจะต้องมีตัวเลือก คนราศีมีนเนี่ยจำเป็นจะต้องทิ้งสิ่งหนึ่งไว้ข้างหลังแล้วเลือกสิ่งที่ตอบโจทย์ตรงใจแล้วก็ให้ความมั่นคงกับเรามากที่สุดอันนี้คือคำแนะนำนะคะส่วนในเรื่องครอบครัวบิดามารดาครอบครัวอยู่ดีมีความสุขไม่มีปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุไม่เด่นชัดในเรื่องของการพลัดพรากสูญเสียไม่เด่นชัดแต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องบอกคนราศีมีนก็คือในเรื่องของคดีความอะไรที่เคลียร์ได้ก็เคลียร์ให้จบซะในเรื่องของคดีความแต่อะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นก็อย่าเอาตัวไปยุ่งกับความขัดแย้งหรืออย่าทำเรื่องสิ่งผิดกฎหมายให้มันเดือดร้อนในเรื่องของคดีความหรือแม้แต่เซ็นค้ำประกันอะไรใดๆให้ระมัดระวังนะคะ ส่วนสุขภาพระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับโลหิตโรคโลหิตจางโรคทาลัสซีเมียหรือเส้นเลือดในสมองหรือความดันหรือเกี่ยวกับเรื่องของโลหิตระบบไหลเวียนเลือดภายในร่างกายให้ดูแลสุขภาพตรวจเช็คให้ดีโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดหรือโรคเลือดอยู่แล้วนะคะแต่เกณฑ์ไม่ได้ถึงขั้นต้องล้มหมอนนอนเสื่อแต่ถ้ามีอะไรผิดปกติอยากให้คนราศีมีนไปตรวจไปเช็คให้ละเอียดอาจจะต้องสแกนอาจจะต้องเอ็กซเรย์หรืออาจจะต้องใช้ผลตรวจจากคอมพิวเตอร์ช่วยตรวจอย่างละเอียดนะคะการเสริมดวงสำหรับชาวราศีมีนซื้อที่ดินถวายวัดหรือสร้างถาวรวัตถุสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์ซื้อที่ดินถวายวัดสร้างกุฏิสงฆ์หรือสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลอะไรที่มันเป็นอาคารอะไรที่มันเป็นความมั่นคงอะไรที่มันเป็นถาวรวัตถุเสริมดวงให้เรามีความมั่นคงแข็งแรงสภาพคล่องทางการเงินแน่นปึกสบายใจได้นะ ก็ขอพรบิดามารดาขอพรคุณพ่อคุณแม่เสริมดวงช่วงปีใหม่สักหน่อยนะคะสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์สนใจจะเหมารถตู้รถบัสก็ทักข้อความมาได้หรือคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ให้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ